นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีนั่งลุ้นนั่งเชียร์นั่งชมนั่งให้กำลังใจ
โอ้ แม่
เที่ยวนี้บอกว่าถ้าว่าคนสวยเมืองเพชรชนะ มีรางวัล
โอ้
โอ้ เจอ
ดูสิว่า
เจ้าแม่ประดู่เงินครับกองทัพเรือราชนาวีไทยสอลฟนะครับโดยมีพลเรือตรีจักรชัยผู้เจริญยศครับ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเรือนายกจะฉกเรือทหาร
ใช่
เรือทหารจะฟันเรือนายก
เอาแล้ว
จะมาแม่
ปะชะดะกันมาดิ
เดี๋ยวรู้ว่าท่านนายกยุทธจะตกใจหรือไม่ ไหน
ท้ายจ่าแกะ
สุดยอด
เจอกับอบตชาน
เดี๋ยวก็ดู
ผู้ใหญ่บึ้ม
เดี๋ยวก็ดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เดี๋ยวนายกยุทธอังกินันจะเรียกในท้ายของตัวเองเรียกมาตบ
ใช่
ตบรางวัลครับ
ตัวเรือประดูเดิมคือเทพกรุงธน
โอ้โห
หลวงพ่อสมศักดิ์วัดสวนราชหงส์แต่งขึ้นมาไหมเอาละวะ
ออก มาเลย
พี่น้องชาวเรือทงทวีเกียรติกับเวลาช้าจวนไปออกมาแล้วโว้ยมาอีกแล้วจ้า ร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนะว่าคนสวยเมืองเพชรของท่านนายกยุทธอังกีนั้นอยู่ร่องน้ำแดงพายบทกับเรือไม่ธรรมดาเจ้าแม่มาดูกันกองทัพเรือฐานทัพเรือสตรีพายบทพายเบียดต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครนี่มาร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงดีจะแซงดีจะแซงดีแต่เสือเจ้าแม่มาดูท้องกัดไม่ปล่อยมาดูเงินขอภัยกัดไม่ปล่อยไล่บทไล่บี้พายแรงแซงกี้เรือนายกโดนเรือทหารบี้แล้วโว้ย
แล้วบอกว่าในน้ำก็เรือดีมีคำตรงหน้าว่าในน้ำก็บอกว่าเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินภายแรงแซงหนีรอดปลอดภัยจากคนที่ซัดกันมาบอกว่าพ่อแม่ให้มาอะไรใส่กันเต็มพิกัดอัดกันมาเต็มลำน้ำบอกใครดีก็อยู่ใครดีก็อยู่ใครกดกันไปว่าแล้วเรือทหารนำเรือนายกแล้ว
เอาละไว้เที่ยวนี้ใครเป็นหมู่เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่าไหนอำเภอเพราะว่าตอนนี้เจ้าแม่ประดูเงินเริ่มนำหน้ามาเล็กน้อยแต่ว่าเรือคนดีสีเมืองเพชรหรือว่าเรือของนายกยุทธอังกีนังในนามผลสวยเมืองเพชรไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีตีกู้กี้สูสีสูดีใกล้จะทันแล้วโว้ย
โอ้ยทันไม่ทันดูตัวเที่ยวนี้ในนามคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรนี่จะทันไม่ทันทันไม่ทันดูว่าเที่ยวนี้ว่ายังไงมาดูกันมาดูกันจะหนีตลอดรอดฟังไหมหนีตลอดรอดฟังหรือไม่ว่ายังไงคนสวยเมืองเพชร
10 เมตรสุดท้ายเอาเลยจะตามทันไม่ทันจะทันไม่ทันมาดูเงินนี้มาดูเงินนี้คนใจเมืองเพชรใจขึ้นมาทันไม่ทัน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 
ทันไม่ทัน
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 พรวด
เข้า
เส้นชัย
ครับผลการตัดสินในเที่ยวนี้ได้แก่เรือที่ชนะคือเรือเจ้าแม่ประดู่เงินล่องน้ำน้ำเงินครับ ครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ครับเรือเจ็ดฝีพาย สิงห์บาง200กับกระจกเพชร เรือชาติมังกรกับเพชรนางพญา เจ้าแม่สายชนศรีนันทยาพรครับ ก็เป็นการกลับสายน้ำ นะครับหรือว่าเป็นการแข่งขันในเที่ยวที่2ครับ อีกสักครู่ แล้วก็เรือสาวเมืองเพชรเจ้าแม่จันทิมาพร สิงห์สาครเกรียงเดชรัตน์ ชาละวันสันติพิลมภักดีพรพระแก้วเจ้าแม่